เฮ้เธอเป็นผู้สมัครเบอร์ในแวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง
เทศบาลของเราจะก้าวหน้าต้องมาจากการทำงานเป็นทีม
เฮ้เธอบอกนโยบาย ทำให้ฉันหวั่นไหวและชอบใจอย่างแรง
ทำงานเร็วทำงานเป็นประสานงานเก่งต้องเลือกทีม รวมพลังพัฒนาสุขิลิน
จะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วแลกกับเธอว่ารักอยากให้มาเป็นผู้
ทั้งสองเขตโปรดเลือกจำรัดมังคลาทัศน์เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สอง
สมัครที่เคยแล้งกันจันก่อนคนหยุด
เป็นนายกเทศมนตรีตำบลสุขิลินและเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสุขิลิน กาเบอร์เจ็ดถึงสิบสอง ยกทีม เปลี่ยนแปลง พัฒนาก้าวหน้า สู่เป้าหมาย บัตรนายก กาเบอร์สอง จำรัดมังคลาทัศน์มาขับเคลื่อนเทศบาลตำบลสุขิลินไปด้วยกัน เพื่อร่วมสร้างพัฒนาเมืองสุขิลิน ให้มีการเปลี่ยนแปลง มีจุดชมวิว จุดเช็คอิน มีสถานที่ออกกำลังกาย ปรับปรุงสวนสาธารณะให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ และจัดกิจกรรมสันทนาการ เพื่อพี่น้องชาวสุขิลิน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โปรดเลือก จำรัดมังคลาทัศน์ เบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สองเป็นนายกเทศมนตรีตำบลสุขิลิน และเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสุขิลินกาเบอร์เจ็ดถึงสิบสองยกทีมเลือกรวมพลังพัฒนาสุขิลินทั้งสองเขต
รักจริงก็ให้มาขอแต่ถ้ายังไม่หล่อจะไม่เลือกจริงๆ ผู้สมัครก็คนดีจริงๆไม่ใช่ได้หรอกไปเลือกตั้งทุกอำเภอ เพราะเธอทุกคนนะรู้ไหม จะเลือกคนดีให้เข้าไปจะไม่ใครเสี่ยงให้กับใครจะมีเพียงเธอเท่านั้น